รักษาการเจ้าอาวาสวัดเทพนิมิตสุดเขตสยามจังหวัดเชียงรายเล่าเหตุการณ์พระพลาดแทง โตโต้ สุนัขพันธุ์ไทยหลังอานหลังถูกกัดเข้าที่แขนล่าสุดได้พิจารณาตัวเองออกไปจากวัดในวันพรุ่งนี้ จากกรณีที่เพจ เฟซบุ๊ก ชื่อกูอิแฉบบวกหมดไม่สนใคร โพสต์คลิปเหตุการณ์ของพระรูปหนึ่งพร้อมข้อความว่าพระเชียงรายทำร้ายน้องหมา โดยใช้หนังสติ๊กไล่ยิงน้องหมาในวัดทุกตัวล่าสุดใช้มีดแทงน้องมาจนเสียชีวิตพระรูปนี้อยู่จังหวัดเชียงรายวัดดอยสุเทพนิมิตรอำเภอเชียงของ ซึ่งหลังจากเรื่องดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปต่างก็มีคนเข้ามาแสดงวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมาก วันที่ หก พฤศจิกายน หกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวได้ไปยังพื้นที่เกิดเหตุ และสอบถามพระครูปลัดสุวัฒนศรัทธาคุณยานพงษ์ชัยมงคล รักษาการเจ้าอาวาสวัดเทพนิมิตรเขตสยามตำบลเวียง อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายรักษาการเจ้าอาวาสวัดเทพนิมิตรกล่าวว่าภาพที่ปรากฏในเพจนั้นเป็นภาพประมาณปีกว่าแล้วสังเกตจากที่ศาลารับรองยังไม่ได้สร้างส่วนหมาที่ตายไปชื่อโตโต้เป็นหมาไทยหลังอานตัวโตอายุประมาณแปดปี โดยได้รับการดูแลจากหลวงปู่ไพบูลย์สุมงโคลพระพรหมวชิรคุณ ซึ่งได้รับความเมตตาจากหลวงปู่มากจะเลี้ยงแบบอิสระแต่โตโต้ดุมีนิสัยหวงเจ้าของไม่ค่อยยอมให้ใครเข้าใกล้หลวงปู่จะอ้อนเวลาทำวัตรสวดมนต์เมื่อหลวงปู่ละสังขารตน จึงได้มารักษาการแทนได้ประมาณหนึ่งปีโตโต้เคยกัดคนแต่ก็ไม่กัดใครพร่ำเพรื่อหรือดุมากมายอะไร ตอนเกิดเหตุวันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมาอาตมาไม่เห็นแต่ได้ยินเสียงที่เขากัดพระแล้วพระโดนกัดตรงแขนทราบว่าท่านป้องกันตัวจังหวะที่วิ่งไปกัดท่าน โดยที่มือท่านใช้มีดซึ่งมีดไปโดนเจ้าโตโต้ ทำให้เกิดแผลเลือดออกเอาไปที่คลินิกเสียเลือดเยอะ และหมดลมเมื่อวันที่สี่พฤศจิกายนตอนกลางวันส่วนพระที่ประสบเหตุนั้นไม่ได้ประจำอยู่ที่นี่ได้พิจารณาตัวเองออกไปจากวัดในวันพรุ่งนี้รักษาการวัดเทพนิมิตรกล่าวอีกว่าปกติทางวัดจะป้องกันไม่ให้โตโต้ไปไล่เห่า หรือกัดใครในวันที่มีงานคนมากจะขังโตโต้ไว้ในกุฏิแต่ในคืนที่เกิดเหตุ เนื่องจากมีแต่พระที่สวดมนต์ไม่มากโตโต้ก็จะถูกปล่อยอิสระคาดไม่ถึงว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น ด้านพันตำรวจโทชัยวัฒน์มีมุ่งธรรมรองผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเชียงของกล่าวว่า ตนอยู่ในเหตุการณ์คืนนั้นเหตุเกิดหลังจากตนออกไปส่งพระผู้ใหญ่ส่วนรักษาการเจ้าอาวาสดูแลอยู่ในศาลาที่ตนเองก็กังวลอยู่ว่าโตโต้จะก่อเหตุเพราะโตโต้จะจำคนได้แม่นขณะเกิดเหตุโตโต้ได้เห่ากระโดดเข้าหาพระที่ก่อเหตุโดยพระได้นำมีดมาป้องกันไม่ให้โตโต้เข้าใกล้แต่โตโต้กระโดดไปกัดที่มือที่แขนชุลมุนมีดจึงแทงลึกไปที่ลำคอโดนหลอดลมแรกๆโตโต้ก็วิ่งมาหาตน แต่ยังไม่เห็นว่าเลือดออกมากแต่สักพักวิ่งไปหารักษาการเจ้าอาวาสเลือดเริ่มไหลมากจึงพากันพาไปคลินิกส่วนพระที่ก่อเหตุได้สอบถามและดูแผลมีรอยฟันที่แขนมีรอยเขี้ยวจมไปหนึ่งรอยที่เหลือเป็นรอยถลอกจะช่วยไปหาหมอและพระบอกว่าไม่เป็นไร สอบถามคนในวัดเบื้องต้นทราบว่าโตโต้จะดุและหวงหลวงพ่อทำให้คนกลัวไม่เข้าใกล้โดยก่อนหน้านี้เคยกัดแม่ชีคนงานในวัด และพระคนในวัดจะคอยหลบไม่เข้าใกล้โตโต้แต่บางคนก็จะคุ้นเคยโตโต้ก็เล่นด้วยบางคนก็จะถูกเห่าไล่ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวพยายามติดต่อพระรูปที่ถูกสุนัขกัดที่แขน และเป็นผู้ที่ใช้มีดแทงสุนัขตายเพื่อขอสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ไม่สามารถติดต่อได้